ตอนนี้ที่พัทยานะคะเขามี food court ที่เปิดตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนที่นี่นะคะยังมีเมนูให้เลือกทานแบบหลากหลายเลยเมนูก๋วยเตี๋ยวเมนูข้าวหมูแดงหมูกรอบหรือจะเป็นข้าวคลุกกะปิที่มาที่นี่นะคะ
แถม ทั้ง ใคร
แนะนำว่าต้องลองก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสสูตรเฉพาะตำนาน ยี่สิบ ปีย่านวังบุรพาเลยจ้าใครที่มาเที่ยวพัทยานะคะ
ใน ค่ะ
ต้องลองแวะมาทานอาหารที่นี่เลยที่นี่ที่เดียวมีทั้งอาหารเครื่องดื่มของหวานร้านให้เลือกทานถึง
มา มี
สี่ ร้านบอกเลยว่ามีแต่ร้านเด็ดๆทั้งนั้นมีร้านไหนบ้างตามจะมาดูกันเลยจ้าวันนี้เอ็มไปกับจอยจะพามาที่
จะ มา
TMEET Food Court นะคะจะเป็นร้านแม่บุญชวีข้าวคลุกกะปิเป็นร้านข้าวคลุกกะปิที่เครื่องแน่นเครื่องเคียงเยอะสุด
ร้านแรก มีทั้งข้าวคลุกน้ำพริกปลาทู ข้าวคลุกกะปิไข่ชะอม
ๆแต่ละอย่างในจานนะคะ คือเสิร์ฟมาแบบแน่นมากพริกกะปิของที่นี่นะคะ
น้ำ
รสชาติจะมีความกลมกล่อมแอบมีรสจัดเบาๆแบบซีซาใครที่ชอบกินรสเผ็ดรสจัดหน่อยๆนะคะ
และ ใคร
ต้องชอบแน่ๆจานนี้นะคะ
และ
จะเป็นเมนูข้าวขยำปูปูก้อนนะคะ
เนื้อ
ที่นี่เขาเสิร์ฟมาแบบเน้นๆเลยจ้าร้านที่สองนะคะ
และ
จะเป็นร้านโอชาข้าวหมูแดงหมูกรอบเลิฟข้าวหมูแดงหมูกรอบนะคะ
ไทย
ต้องโดนราดนะคะนี่ราดมาแบบฉ่ำๆเลยซุปของเขานะคะ
น้ำ น้ำ
ทั้งใสทั้งหอมร้านนี้นะคะจอยสั่งมาสามอย่างแบบจุกๆหมูแดงหมูกรอบเนื้อฉ่ำนี่น้ำราดข้นและชามนี้นะคะ
อ่า ข้าว เลิศ
จะเป็นบะหมี่หมูแดงหมูกรอบเชียงปูและเกี๊ยวจ้าบะหมี่เหลืองนะคะลวกมาแบบนุ่มๆซอสหน่อยๆคือดีเลยเกี๊ยวปูกุ้งราดซอสพริกเสฉวนอร่อยอ่ะจานนี้จอยชอบต่อกันที่ร้านวังบุรพาก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสร้านที่สามเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสสูตรเฉพาะตำนาน
กัน บะ ชุ่ม และ มา เป็น
ยี่สิบ ปี
น้ำซุป
นี่ใสใสดังกระจกรสชาติกลมกล่อมร้านตำนานในย่านวังบุรพาเลยใครที่
เป็น ใคร
love ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะคะ บอกเลยต้องโดนมีลูกชิ้นเนื้อและหมูเด้งๆร้อนๆน้ำจิ้มมาแบบฉ่ำๆนะคะ
และยัง ร้าน ที่นี่
จะมีทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวแห้งต้มยำก๋วยเตี๋ยวแห้งต้มยำนะคะ
ก๋วยเตี๋ยว
บอกเลยว่าเลิศเวอร์ไม่ต้องปรุงเพิ่มชามนี้นะคะ
แบบ และ
จะเป็นไหหลำเนื้อราดด้วยน้ำพริกกะปิแบบชุ่มฉ่ำเขาดีอ่ะมันจะมีความเด้งๆกรุบๆกินที่ร้านวังบุรพาต้องลองสั่งเกี๊ยวน้ำด้วยนะซุปหอมอร่อยเกี๊ยวเนื้อเด้งๆต่อกันที่ร้านที่สี่เลยจ้าร้านอยู่เย็นร้านนี้นะคะ
ราด เส้น มา น้ำ มา ร้าน
จะเป็นร้านขนมหวาน feel โบราณเมนูน้ำแข็งใสราดน้ำหวานให้ได้กินแบบชื่นใจชื่นใจที่นี่นะคะยังมีท็อปปิ้งให้เลือกกินเยอะทั้งลอดช่องทับทิมกรอบแตงไทยวุ้นมะพร้าวนอกจากนี้นะคะยังมีเมนูน้ำสมุนไพรทั้งโอเลี้ยงลำไยเก๊กฮวยและน้ำราดของน้ำแข็งใสนะคะจะมีให้เลือกกินถึงสามแบบแบบแรกนะคะจะเป็นน้ำกะทิอบควันเทียนกลิ่นหอมมากที่สองนะคะจะเป็นน้ำลอดช่องแบบที่สามนะคะจะเป็นราดน้ำแดงกินแบบไหนนะคะ
มี และ มาก เอ้า และ แบบ แบบ และ ชอบ
ก็สั่งกันได้เลยค่ะรีบตามจอยมาที่
มา
TMEET กัน court TMEET นะคะจะเปิดตั้งแต่เวลาเที่ยงวันยันเที่ยงคืน
ฟู พิกัด
นะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับเซเว่นเรือยอชต์พัทยาใต้ค่ะ
มา
รีบตามจอยมากันได้เลยจ้าบ๊ายบาย